สำหรับวันนี้ค่ะ
อ่ะ Love Syndrome สารข่าวเป็นยังไงบ้างคะ
พี่ต้อก่อนเลยครับ
ถึงเรื่องบวงสรวง
ฮะอะไรนะ
Love Syndrome เนื้อหาเรื่องราว
ได้เลิกดีบวงสรวงวันนี้แล้วค่ะพี่ต้อขา
ครับก็ผ่านไปด้วยดีนะครับฝนไม่ตกดีจังเลยนะฮะ <laughs> ก็ทุกคนก็มากันพร้อมขอบคุณทุกๆคนที่มานะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ
อืม
Love Syndrome นะครับ
อืมเรื่องราวของซีซั่นนี้จะเป็นยังไงบ้างคะพี่
เราเลือกหยิบเอาภาคที่3มาทำซึ่ง
อืม
เป็นบทประพันธ์ที่ประสบความสำเร็จนะครับมีคนตามอ่านเยอะมากเลยกดดันทางผู้จัดว่าแบบ <laughs> ตายแล้วต้องทำให้ดีแล้วก็พออ่านแล้วเนี่ยเลือก คุณเอฟเป็นคนเลือก
ครับ
เล่มที่3มาทำแล้วก็ให้พี่ต้ออ่านพอพี่ต้ออ่านมันสนุกจริงๆเรื่องมีแง่มุมที่ทำให้เราต้องคิดหลายหลายเรื่องอยู่เหมือนกันก็ลึกจากนิยายวายทั่วๆไปนะครับ
อืม
เอาสั้นๆว่าเราคงมีความทรงจำกันอยู่ทุกคนนะเพียงแต่ว่า ความทรงจำจะทำให้เรามีความสุขได้มากน้อยแค่ไหนมันมีทั้งเรื่องดีและไม่ดีแต่มันคือความทรงจำที่จะทำให้เราติดตัวไปตลอดไปจนกระทั่งเราตายนะครับประมาณนี้
พี่เอฟทำไม
ความรักของเราอยู่ได้ด้วยความทรงจำ
ครับ
พี่เอฟทำไมถึงเลือกหยิบตอนนี้มาคะ
คือขอพูดในมุมของการตลาดนะครับก็คือ บทประพันธ์เรื่องนี้เป็นที่ นิยมมากนะครับในเว็บไซต์ของเมธาวลัยนะฮะซึ่งคนตอนนี้ยอดพุ่ง reading อ่านไปแล้วเนี่ยกว่า100 ล้านวิวนะครับซึ่งมันเป็นนวนิยายที่เป็น the best จริงๆนะครับแล้วตัวเรื่องของเรื่องนี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะครบรสนะครับมีทั้งดราม่ามีแอคชั่นซึ่งเรากล้าพูดได้เลยว่าเรื่องLove Syndrome รักโคตรโหดอย่างมึงเนี่ยจะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับเป็นแอคชั่นดราม่าและเรื่องราวความรักซึ่งหลายคนเนี่ยเป็นแฟนนวนิยายอยู่แล้วก็
อืม
จะคุ้นชินแล้วก็จะรู้จักกับตัว เดย์กับอีกอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้มันก็เลยเป็นที่น่าสนใจแล้วก็เลย ลองหยิบมาอ่านดูแล้วก็เราก็เลยชอบว่าเอ้ยมันน่าสนใจก็เลยลองมาทำปรึกษาพี่ต้อดู
เส้นเรื่องมันจะมีความต่างจากนวนิยายขนาดไหน จากนิยาย
อันดับแรกเราต้องทำตามเรื่องที่ดำเนินอยู่ในนวนิยายนะครับข้อหนักหนักหนักของเราก็คือว่าเมื่อหยิบเล่มที่3มาปุ๊บเนี่ยนั่นหมายความว่าเล่ม1เล่ม2มันปูเรื่องมาแล้วเราต้องกลับไปเล่าโดยยังไงโดยให้ทั้ง3เล่มเนี่ยอยู่ด้วยกันต่อเนื่องกันความยากของทีมงานผู้จัดจะอยู่ตรงนี้นะครับ ทำให้คนที่อ่านแล้วเนี่ยเข้าใจตัวละครคนที่ไม่เคยอ่านเมื่อมาดูก็สามารถเข้าใจเรื่องที่เกิดขึ้นก่อนหน้าจนกระทั่งถึงวินาทีที่เขากำลังเห็นตัวละครหัวเราะร้องไห้สนุกตื่นเต้นนะครับเป็นทุกข์เป็นร้อนดีใจเสียใจน้ำตาตกได้ขนาดนั้นนะครับอันเนี้ยข้อยากเลยอยู่ตรงนี้
พี่เอฟ พี่เอฟทำไมถึงเลือกน้องลงเรียนกับน้องแฟรงค์
ก็เป็นอะไรที่มี story ที่น่าสนใจนะฮะเพราะว่า
อืม
ทีแรกเนี่ยเราเปิด cast เราเปิด audition สำหรับตัวบทเดย์อีกสำหรับเรื่องนี้นะวันนั้นเรา cast กันทั้งวันเลยนะครับก็ปรากฏว่าเอ้ยพี่ต้อเรายังไม่ได้ในสิ่งที่เราต้องการเนาะ
วัน ช่วงนาทีสุดท้ายก็คิดว่าแบบเอาละวันนี้คงไม่ได้
พี่ต้อบอกเอฟเก็บกล้องกลับ
เก็บกล้องกลับ
<laughs> เก็บกล้องกลับแล้วก็มีน้องผู้ช่วยอะฮะก็คือโทรมาบอกพี่เอฟมีน้องคนหนึงกำลังจะมา
กำลังจะมา
ขออีก5 นาทีกำลังนั่งมอเตอร์ไซค์มา เราก็เลยบอกโอเค ถ้าอย่างนั้นเราตั้งกล้องรอนะพี่ต้อเนาะพอปุ๊บน้องมาถึงปุ๊บแสงออร่ามาเลย
ตอนแรกพี่ต้องไม่ได้คาดหวังนะพอเจอคนสุดท้ายหึ โอเค
เออใช่ ก็บอกว่าประมาณไม่ต้อง cast แล้ว ก็คือน้องอะ character โดนใช่ แล้วก็มีความแบบเป็นเดย์สูงนะ เพราะจะมีความแบบเขาเรียกว่าเกรี้ยวกราด เพราะว่าน้องเขาเป็นมวยอยู่แล้วนะฮะก็เลยคิดว่าเออน่าจะเหมาะ กลับบ้าน เราก็ยังไม่ได้ตัวอีก นะฮะกลับบ้านไปสไลด์ IG เจอน้องแฟรงค์ เจอน้องแฟรงค์ใน IG ก็เลยพอดีโทรหา พี่คนหนึ่งที่เขาสนิทกันนะที่เป็นผู้ช่วยผมอะฮะก็เลยบอกว่าเออรู้จักเด็กคนนี้ไหมช่วยตามให้หน่อยอะไรเงี้ยเพราะ character อะเหมาะกับอิดมาก
อืม
เออปรากฏว่าพี่ที่สนิทกันเขาบอกว่าอ๋อเป็นลูกศิษย์การแสดง นะฮะ <laughs> ก็เลยตามมาก็เลยได้สองคนนี้มาเล่นเป็นเดอิดครับ
พอเอามาอยู่ด้วยกันเคมีเข้ากันมากในความรู้สึกของคนที่แบบไปคนที่จะ
เข้ากันมาก
ต้องดูแลเขาตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยเขาใกล้เคียงบทประพันธ์มากจนพี่ต้อเบาใจ แล้วก็พอลอง test ดูว่าแฟนที่อ่านหนังสือพอใจเดอิดคู่นี้ไหมเสียงตอบรับกลับมาบอกว่าคู่นี้ใช่ที่สุดนะครับก็เลยแบบโล่งใจไปอ่านหนึ่งแล้วที่เหลืออยู่ก็คือหน้าที่ของทีมงานที่ต้องทำออกมาให้ใกล้เคียงที่สุดแล้วก็ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้
ใช่ที่สุด
อ่ะพระเอกนายเอกครับน้องลงก่อนครับเป็นยังไงบ้างครับร่างนี้หลงหลงลีเออ
หลงลีหลงซื่อ
ลงลีเออ เป็นไงบ้างครับบทบาท character ต่างๆของเราในเรื่องนี้
ก็ต้องบอกก่อนว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกที่หลงได้เล่นเป็นตัวเอกของซีรีส์เลยครับผมก็ค่อนข้างกดดันแล้วก็ตื่นเต้นมาก ในเรื่องนี้หลงรับบทเป็นเดย์ครับซึ่งตัวของเดย์จะเป็นคนที่ขับเคลื่อนด้วยsex drive ครับผม แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างโหดใช้แต่อารมณ์ กับอิดด้วยแต่ว่ายังไงก็
ก็เดี๋ยวแฟรงค์เสร็จ
ตามใจอิดอยู่ดีแหละเนาะ
ใช่
ใช่ ส่วนของอิดว่าไง
ฮะ
แฟรงค์แฟรงค์แฟรงค์
แฟรงค์เป็นไงบ้างครับ
สำหรับเรื่องนี้ของผมคือ ก็ถือว่ากดดันมากๆเลยเพราะว่าแบบคนอ่านนิยายเยอะมากนะครับแล้วก็อยากจะบอกว่า ก็อยากจะทำออกมาให้ดีที่สุดเอ้ยไม่ใช่สิอยากจะทำออกมาให้ดีที่สุดเออใช่
อ่ะก็ถูกแล้วบอก
<laughs> ครับผมก็ อยากฝากแฟนๆที่อ่านนิยายทุกคนนะครับก็ฝากติดตามผลงานของพวกเราด้วยนะครับ
ของพวกเราด้วยครับ
ไม่ได้กดดันเรื่องบท love scene ใช่ไหมครับที่มันดูเดือดเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
อันนั้นนะครับ
หรือว่า chill ครับ
พอได้เล่นเล่นกับหลงไปอ่ะ
ตอนแรกกดดันครับตอนแรกกดดันกันมากรู้สึกว่าจะทำได้หรือเปล่า
ใช่แต่พอมาอยู่กับ หลงอย่างเงี้ยพอเล่นด้วยกันปุ๊บมันรู้สึกว่าอ่ะก็ไม่มีอะไรต้องกังวลเลยอะไรเงี้ยครับก็ปล่อยปล่อยไปตาม
ใช่
หนักขนาดไหนครับเป็นแบบเรื่องแรกเลยไหมที่เราแบบ love scene ดุเดือด
อันนี้เป็นเรื่องแรกเลยครับที่ love scene แบบว่าดุเดือด
ดุมาก
ดุดุมาก
มาก
ดุมาก
<laughs> ดุดุมากครับถ้าใครอ่านนิยายก็น่าจะรู้ว่าแบบภาคหนึ่งภาคสองนี่ดุขนาดไหนครับ
อ่ะงั้น อ่ะพี่หมอบ้างคะเรื่องนี้ค่ะรับบทเป็นยังไงบ้างคะยังไงถึงมาได้
หมอ ครับ ครับก็เป็นมันเป็นปมของเรื่องอันนึงซึ่งเข้มข้นมากนะครับคือเดย์เนี่ยเขาสูญเสียความทรงจำนะฮะแล้วก็เราก็เป็นหมออยู่แล้วนะครับก็มารับบทเป็นหมอด้วยเป็นหมอเรืองนะครับซึ่งจริงๆแล้วเป็นญาติกับแฟรงค์ด้วยนะฮะก็เลยดูแลเขาเหมือนกับว่าเขาเนี่ยเป็นญาติคนหนึ่งเพื่อที่จะคลายปมฟื้นความทรงจำให้กับเขานะครับก็เล่นเป็นตัวเองอยู่แล้วเป็นหมออยู่แล้ว
เป็นหมอเรืองฤทธิ์
อ่า
ก็น่าจะพอได้อยู่ครับพอได้
ถือว่าชิลใช่ไหมครับเพราะว่านักแสดงกับ
ครับ
อาชีพเราแม้ถึงจะบทบาทเป็นหมออย่างเงี้ยแต่ว่าเราต้องมีการปรับตัวอะไรยังไงไหมครับกับซีรีส์เรื่องนี้
ครับ ครับ ก็คงต้องเป็นเรื่องของการแสดงก็เราก็ยังใหม่แน่นอนนะครับแต่ว่าก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็การเล่นเป็นหมอเล่นเป็นตัวเองเนี่ยมันก็คงจะไม่ได้ไกลไปกว่าชีวิตความเป็นจริงเท่าไหร่นะฮะก็น่าจะพอช่วยได้
อืมพอ อ่านแล้วรู้สึกแก้ปมยากไหมครับ
โอ้น่าจะยากมากเลยครับบทเข้มข้นมากๆครับแต่ละเรื่องนี่เราจะคลายปมยังไงอันนี้ต้องไปติดตามต่อดูเอง
เออ
มีขอวิชาใครไหมครับจากพี่ต้ออะไรอย่างงี้มีไหมแบบว่า
ครับครับ ต้องขอทุกท่านเลยครับในที่นี้นะครับผู้มีประสบการณ์ทั้งหลายพี่ต้อพี่ทุกท่านเลยครับครับ
อืมครับ
อ่ะฝาก
อ่ะฝากแล้วกันครับ
แล้วพี่ต้อฝากกันเลยครับ
ฝากเป็นฝากกับซีรีส์เรื่อง
ครับก็ฝากซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะครับเราตั้งใจทำอย่างเต็มที่เพื่อไม่ให้คนที่อ่านนิยายผิดหวังเพื่อไม่ให้คนที่ตามเรื่องซีรีส์วายผิดหวังนะครับพี่ต้อก็มั่นใจในทีมนักแสดงแล้วก็เรื่องที่เข้มข้นมากก็เป็นอีกอันหนึ่งที่จะนำความสุขมาสู่ผู้ชมทุกท่านนะครับฝากซีรีส์รักโคตรโหดอย่างมึง3ไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ
ครับ ครับก็สำหรับผมนะครับในนามผู้จัดนะครับก็คือขอฝากซีรีส์เรื่องนี้กับทุกท่านไว้ด้วยนะครับเพราะว่าซีรีส์เรื่องนี้ มียอดคนอ่านเนี่ย100 กว่าล้านแล้วตอนนี้นะฮะแล้วก็ตัวเส้นเรื่องเนี่ยก็น่าสนใจมากแล้วก็เนื้อหาเนี่ยค่อนข้างเข้มข้นและที่สำคัญที่สุดครับตอนนี้ได้รับการตอบรับจาก 26 ประเทศทั่วโลกไปแล้วนะฮะซึ่งมีคนสนใจที่อยากจะเอาซีรีส์เราไปฉายส่วนในไทยนั้นนะครับตอนนี้กำลังเจรจาอยู่กับช่องใหญ่อยู่ช่องหนึ่งนะครับก็เร็วๆนี้ถ้าเกิดว่าดูรายละเอียดของสัญญาแล้วถ้าเกิดโอเคเรียบร้อยเนี่ยก็จะแจ้งกันอีกทีนึงนะครับแล้วก็ทุกๆแพลตฟอร์มในไทยครับผม
ปีหน้าได้ชมกัน
ปลายปีน่าจะได้
ปลายปีฮะ quarter 3 quarter 4ครับ
ปลาย
quarter 4
ปีน่าจะได้รับ
อ่า
อ่า